บรรยากาศตอนแลง ที่วัดโยงกลางสิริมังคลาราม เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก เพื่อคำนับรับต้อนปีใหม่สากล วันที่หนึ่ง สองพัน ยี่สิบสอง มีการตักบาตร เก้าหน่วยมื้ออื่นเพื่อรับโชครับชัย ไผบ่ข้องบ่คาทั้งใกล้ทั้งไกล มาร่วม ในอารามพิธี แคมป์ของ จัดถวายญาติโยม อย่าสิเขาดาวหลายเด้อ หาทางภาครัฐเพิ่นเป็นห่วงเดะ เนื่องจากว่า ตอนนี้ โควิด สิบเก้า กำลังระบาด อย่างหลวงหลาย นะมีหยังก็ระมัดระวังช่วยกัน ให้ทำบุญทำกุศล อันนี้ก็รักษาระยะห่าง บางครั้งบางคราวเราอาจ จะลืมตนลืมตัวไป ถ้ามีหยังก็ขอให้ติดตามช่องน้อยๆของข้าพเจ้าแหน่เด้อ ช่องแก่นจัน channel เนาะเพื่อให้ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปในข้างหน้า แค่มื้ออื่นแหละสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ อ่าหลังจากออกตนญาติโยม ได้เข้ามาอารามพิธี ตักบาตรถวายสังฆทาน เนาะ